สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาอยู่ใน Minecraft กัน ซึ่งในวันนี้เราจะมา แบบหนึ่ง เราจะมาเอาชีวิตรอด เย้ ในที่สุด ซึ่งถ้าถามว่า กล้าแล้วเหรอ ใช่ เพราะเราทำอะไรหลายอย่างไว้เรียบร้อยแล้ว หวังว่าจะไม่มี monster มาเกิดแถวนี้นะ กลัว กลัวมันเกิดแถวนี้ มาเริ่มตัดต้นไม้กันเลยทุกคน อย่างแรกก็ต้อง craft ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ตัดมา ปึ๊บ หลังจากนั้น craft เป็นบล็อกสี่ craft กล่อง craft ตัดต้นไม้เพิ่ม เอ๊ะ ที่จริงแล้ว ไม้ตัวนี้มันสามารถทำเป็นสี่เลย เราเหลืออีกสองอันเอาไป craft ได้อีก เป็นซีรีส์ที่ไม่สิ ต้องเอามันลงทีละอันเลยนะเนี่ย หลังจากนั้นเราก็จะมา craft ในกล่อง craft กัน ก็เล่น step เดิมเลย step ธรรมดา craft ดาบเอาไว้ก่อนเลย อ่ะ หลังจากนั้นเราไป craft อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ขวาน ใช่ อำนวยความสะดวกกับชีวิต มาอะไร stick ไม่พอแฮะอ๋อพอพอพอ ขวาน โอเค มา อืม จึ๊บ อ่ะ ไปกันเลย เรามี เหมืองอยู่นะ ไปสร้างมา เออ อยู่ไหนน่า อ๋อ อยู่คนละหมู่บ้านกัน นี่หมู่บ้านเดิม มันจะเสียเวลามากเลย ขอตัดไปแล้วกันนะ มาถึงแล้ว อ่ะ โอเค นี่คือเหมืองนะ ก็ขุดเอง ทำเอง ก่อนมาทำคลิปเนี่ยแหละ ซึ่ง อุ้ย โอเค มันก็จะมีแกะนะ ขอตัดไปเลยแล้วกันนะ ตอนขุดเสร็จ ลืมบอกไป ขอตัดไปตอนที่ทำอะไรเสร็จ อะไรเสร็จก่อนนะ มันขุดไม่ได้อ่ะ เนี่ย ไม่ได้โยนทิ้งอะไรเลยนะ เนี่ย ขอนิดนึงนะ มันทำอะไรไม่ได้ ถ้าไม่มีเหล็ก มันทำอะไรไม่ได้ ขอแป๊บหนึ่ง โอเค เรียบร้อย คาต่อ ไปกันเลย ได้มาแล้ว อ่ะ โอเค ไปกันต่อ ขอตัดทำ ขอตัดไปตอนที่ทำอะไรเสร็จอะไรเสร็จแล้วนะ ได้ของมาเยอะแยะเลยอ่ะ ขอตัดเหมือนเดิม อืม อ่ะ อ่ะสำหรับวันนี้นะ เราว่ามันก็ไม่มีอะไรทำแล้วนะ เราได้ของมาครบแล้ว ก็ใครมีความคิดเห็นยังไงก็ฝากคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์กดติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้